เอาเบี้ยวถู
ยี่มันเป็นอะไรอ่ะอุ้ม
ต้นเสีย
เสร็จแล้วเชิญข้างนอกเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้เริ่มประชุมค่ะเสร็จประชุมแล้วจะมีแถลงข่าวเชิญข้างนอกเลยค่ะ
สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ที่ ผมเชิญมาในวันนี้หน้าที่ นายกและสภากรรมการให้กับสภากรรมการชุดที่ผ่านมา 11 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วขณะนี้ ฟีฟ่า AFC และ AFF ได้ให้การรับรองแล้ว นะครับ แล้วมีหนังสือแสดงความยินดีมาแล้ว นะครับ มีหนังสือเชิญไปประชุมเลือกผู้แทนฟีฟ่าในวันที่ 26 มาแล้ว นะครับ เชิญท่านนายกสภากรรมการคนใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าองค์กรระหว่างประเทศทางด้านฟุตบอลทุกระดับ ได้ให้การรับรองสภากรรมการชุดใหม่ คือสภากรรมการกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมก็ ใน ฐานะที่จะ ต้องสลายตัวในวันนี้ เวลา 24 นาฬิกา คณะ FAT NC ก็จะ ไม่มีตัวตนแล้วนะ ใครจะฟ้องก็ไปฟ้องลมฟ้องแรงไป นะผมก็ไม่มีตัวตนให้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ จำเป็นต้องส่ง หน้าที่โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับ องค์กรระหว่างประเทศ หรือในส่วนที่เกี่ยวกับฟีฟ่าซึ่งเป็นผู้ที่ แต่งตั้งคณะของเราให้มาทำหน้าที่ในการที่จะฟื้นฟูและเลือกตั้งนายกสภากรรมการชุดใหม่ ซึ่งการดำเนินการได้สำเร็จลุล่วง ไปตาม อำนาจหน้าที่ที่เขากำหนดไว้ อย่างครบถ้วนทุกประการ นะครับจน ผู้แต่งตั้งและก็องค์กรระหว่างประเทศทั้งหลายได้ให้การรับรองดังที่กล่าวแล้ว นะครับก็จึงได้ทำหน้าที่ ในการที่จึงได้ทำการส่งหน้าที่ให้กับท่านสภากรรมการชุดใหม่ มีเรื่องบางเรื่องนะครับที่ก็ฝากไว้ ที่ อาจที่มีความต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็เรื่องบางเรื่องที่มี คนที่สนใจฝากผมมาผมก็มอบให้ท่าน ว่าท่านช่วยไปสางให้ผมหน่อยนะแฟนฟุตบอลเขาอยากเห็นตรงนั้นตรงนี้ผมก็ฝากท่านไปเพราะผมเรียนกับท่านว่า ต่อจากนี้ไป Fat NC คงไม่สามารถเข้าไปทำงานใดๆให้กับท่านได้ เพราะว่าเราเขียนไว้ในข้อบังคับของเราเองว่า Fat NC จะไม่เข้าไป ยุ่งเกี่ยว ในการดำเนินการของสมาคม กีฬาฟุตบอล หลังจากนี้ไปนะครับ ก็ฝากท่านไว้ตรงนี้ให้หมดนะครับส่วนเรื่องที่ยังค้างคาอยู่บ้างเป็นบางเรื่องนั้น ก็จะดำเนินการ ต่อไปให้เสร็จสิ้นนะครับโดยบางเรื่องนั้น ที่จะต้องทำต่อเช่นการส่งเอกสารการรวบรวม พยานหลักเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ย ที่จะต้องใช้เวลาเล็กน้อยที่จะตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยได้ขออนุมัติฟีฟ่าไปแล้วว่าจะดำเนินการส่วนนี้ ต่อไป อีกระยะหนึ่งนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้เสร็จ สาระสำคัญมี เพียงเท่านี้นะครับส่วนรายละเอียดการ ฝากฝังฝากอย่างเดียวไม่ฝังนะฮะ เอาฝากให้ท่านไปดำเนินการต่อนั้น ได้ เรียนท่านไปแล้วนะครับแล้วขอเรียนว่า เรื่องราวต่างๆที่ได้ฝากไว้ก็ดีเรื่องที่ มีคนฝากมาก็ดีจะเสนอได้ท่านทำให้นู่นทำให้นี่ก็ดีการแก้ปัญหาของสมาคมฟุตบอลที่ ประสบอยู่ในปัจจุบันเหตุเร่งด่วนมีอะไรบ้าง นะครับก็เรียนท่านไปแล้ว ก็รายละเอียดต่างๆนั้น ผมคง จบเพียงแค่นี้คณะ Fat NC คงจบเพียงแค่นี้ เรื่องราวต่างๆนั้นผมขอมอบให้ท่านเป็นคนตอบทั้งสิ้น ในฐานะ นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์คนใหม่ เรื่องราวต่างๆขอให้ท่านตอบนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะท่านว่าต่อไปได้ผมไม่มีคำตอบที่จะ ฟังคำถามจากท่าน คำตอบจะอยู่ที่ท่านทั้งหมดนะครับขอขอบคุณนะ
โตครับขออนุญาต มีมอบแบบเป็นทางการภาพสวยๆนิดนึงได้ไหมฮะ
ฮะ มอบอะไร
นายก
ของ FATNC เพื่อ ที่จะ รับมอบนโยบายจากวันนี้ทาง FATNC ก็จะ สิ้นสภาพ ได้รับ มอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งคงจะเป็นชุดผมต้องไปดำเนินการต่อไปนะครับเป็นสื่อมวลชนก็คือเรื่องคดีที่มีข่าวนะครับ แล้วก็เรื่องมีการดำเนินการ ให้เกิดสิทธิ์ การบริหารที่ ซ้ำซ้อนหานี้เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปหนึ่งก็คือ เรื่องที่ท่านฝากไว้ก็เป็นเรื่องคำถามจาก AFC ว่าสาเหตุที่แท้จริง ที่เกิดมีการทำร้ายร่างกายผู้ตัดสินมันมี สาเหตุเกิดจากอะไรซึ่งตรงนี้ก็ เมื่อผมเข้ามารับหน้าที่ผมก็คงจะต้องไปดำเนินการสอบสวนหรือสืบสวนให้กระจ่างแล้วก็จะรายงานให้ทาง AFC ได้ทราบนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ท่านฝากไว้ก็คือเรื่องฟุตซอลนะครับ ที่มีการ จะจัดให้มีการแข่งขันแต่เราต้องยืนยัน เขาไปว่าเราจะ คงสิทธิ์นี้ไว้ไหมภายในวันที่ 20 ผมก็ตอบท่านไปว่าขณะนี้ผมยังไม่อยู่ในสถานภาพที่จะดำเนินการใดๆได้จนกว่ากกท.จะ รับรองตัวผม และสภากรรมการเป็นที่เรียบร้อยนี่คือ สิ่งที่ได้รับมอบหรือได้รับ ขอร้องนะครับจากทาง FATNC ให้ดำเนินการ ส่วนในตัวผมและ สภากรรมการนะครับ ก่อนที่จะมา ประชุมที่นี่ เราได้มีการประชุมหารือ แล้วก็ วางแผนในการที่จะ ทำงาน เมื่อทางกกท.มีการรับรองเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราได้หารือกันก็คงเป็นสิ่งที่ พวกเราอยากจะรู้ว่าโครงสร้าง หรือการจัดการ โครงสร้างภายในสมาคมกีฬาฟุตบอล ที่พวกเราเนี่ยนะครับ ได้คิด และช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันตัดสินใจนะครับ ก็คือ การที่ เราให้สโมสรตัวแทนที่เข้ามาอยู่ในสภากรรมการ มาช่วยกันคิดนะครับมามีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่จะ กำหนดทิศทางแนวทางในการบริหารสมาคมนะครับในเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ใครบ้าง รับผิดชอบอะไรทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวผมเองก็คงอย่างที่ปรากฏนะครับก็คงทำหน้าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ อุปนายกทั้ง5ท่านนะครับ จะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอล นะครับโดย อุปนายกสมาคมฝ่ายเทคนิคก็อย่างที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่า คุณวิทยา เลาหกุลจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ อุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขันก็คือคุณสุภสินนะครับลีลาฤทธิ์ อุปนายกสมาคมฝ่ายสื่อสารองค์กรก็คือคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐครับ อุปนายกสมาคมฝ่ายสิทธิประโยชน์ คุณทรงธรรมเพียรพัฒนาวิทย์ นะครับมีคุณทรงธรรมครับ อุปนายกสมาคมฝ่าย บริหาร พลเอกอดุลเดชอินทพงศ์นะครับนั่งอยู่ทางซ้ายมือผมนะครับ เลขาธิการสมาคมนะครับ พลตำรวจโทพิสันจุนดิลก นอกจากนี้นะครับเรายังมี การเชิญ ผู้มีประสบการณ์ ในระดับ สากลนะครับเข้ามา ช่วยเราทำงานนะครับ คือคุณ พาทิต สุภพงศ์ แล้วก็ยังมี คุณ เบนจามินตันนะครับซึ่ง ถ้าเราจะก้าวไปสู่เวที สากลหรือระดับประเทศ เราจะต้องมีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ที่สำคัญคือมี connection ในระดับ ประเทศเข้ามาเสริมการทำงานของ สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับตรงนี้ถือว่า เป็นการเตรียมความพร้อมของสภากรรมการชุดนี้ เรามีการฟอร์มทีมมีการแบ่งหน้าที่ ภารกิจ ที่จะต้องทำร่วมกันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเรายังมีผู้ที่จะเข้ามารับผิดชอบทางด้านกฎหมายนะครับกฎหมายก็คือ คุณชนินแก่นหิรัญนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้คือสิ่งที่ทางสภากรรมการ ชุดผมเนี่ย ได้ร่วมกัน คิด ร่วมกันวางแผนร่วมกันกำหนดทิศทางแนวทางว่าเราจะบริหาร สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย ไปในทิศทางใด ทั้งในระดับภายในประเทศ และ ในระดับต่างประเทศ พวกเรามีความพร้อมนะครับที่จะ นำพาวงการฟุตบอลให้เจริญก้าวหน้า ไป ในทิศทางที่คิดว่า โลกปัจจุบัน เขาก็ทำกัน นะครับ ก็ยังมีงานอีกหลายๆอย่างที่ ผมคิดว่าสื่อมวลชนคงอยากจะ รับรู้นะครับว่าใครจะไปรับผิดชอบงานสำคัญในด้านต่างๆนะครับ อย่างเช่น เรื่องกรรมการผู้ตัดสิน ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนอยากจะรู้ว่าใครจะมาทำหน้าที่ ประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินและผู้ควบคุมการแข่งขัน ผมเองครับจะรับผิดชอบหน้าที่นี้ ผมจะไม่มอบให้ใครทั้งสิ้น นะครับ เพราะต่อไป เรื่องเหล่านี้ หรือเรื่องที่ไม่เป็น สิ่งที่พึงปรารถนาของสมาคม หรือสโมสรฟุตบอล จะไม่เกิดขึ้นถ้าผมอยู่ตรงนี้ผมรับผิดชอบเองครับ ส่วนคณะผู้บริหาร จัดการแข่งขันนะครับในระดับ ลีกสูงสุดคือ ไทยลีกเนี่ยนะครับผมจะมอบให้ท่านพลตำรวจโทบริหารเสียงอารมณ์เป็นคนรับผิดชอบครับ ส่วน กรณีการแข่งขันฟุตบอลลีกในดิวิชั่น 2 ผมมอบให้ เลขาธิการสมาคมคือพลตำรวจโทพิสัน ลงไปดูแลตรงนี้ครับ ด้านเทคนิคก็โค้ชวิทยาเลาหกุลนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นคำถามซึ่งแฟนบอล ข้องใจและอยากให้หมดไปจาก วงการฟุตบอลก็คือ ตั๋วผี แต่ที่จริงมันก็คือ การแก้ไขปัญหา การขายบัตร ผ่านประตูเกินราคาที่กำหนดนะครับตรงนี้ผมจะเข้ามาดูเอง เพราะว่าผมจะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ซึ่งนะครับ จากการศึกษาแล้วเนี่ย ปัญหาเนี่ย มันเกิด ขึ้นจากการ กระจาย หรือการจัดจำหน่าย บัตรเข้าดูฟุตบอล ในขณะเดียวกัน ปัญหามันก็เกิดขึ้นจากคนที่ เล็งเห็นว่า ถ้าสามารถรวบรวม บัตรผ่านประตูไว้ในมือตัวเองได้ ก็จะสามารถไปสร้างกำไรได้ในวันที่มีการแข่งขัน อีกส่วนหนึ่ง ก็เกิดจากปัญหาของแฟนบอล นะครับถ้าแฟนบอลซื้อตั๋วปีดู ก็ไม่มีปัญหา แต่เกิดจากความล่าช้าหรือการตัดสิน ใจช้าของแฟนบอล ที่ตัดสินใจไปซื้อ บัตรเข้าชมฟุตบอล ในระยะใกล้ๆมันจึงเป็นการเปิดช่อง ให้คนหัวใส ไปซื้อไปเก็บตั๋วฟุตบอลนั้นไว้แล้วก็มาขายโกงราคาหน้าสนามนะครับ ก็ต้องไปดูว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร แต่เราก็รู้ว่า ปัญหามันเกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะคนที่ไปขายตั๋วราคาแพงมันเกิดจากแฟนบอลด้วยเช่นกันเพราะว่าแฟนบอลตัดสินใจช้า เลยไม่สามารถซื้อตั๋วได้ นี่คือสิ่งที่เราคิด และเราควรจะเข้าไปทำซึ่ง ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เราคงได้แจกข่าวไปแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากและทุกคนก็คงอยากจะรู้ น้องๆสื่อมวลชนก็คงอยากจะรู้นะครับว่า ที่ผ่านมาการบริหารของผู้บริหารชุดเก่าทำอะไรไว้ อย่างไรผมยังไม่สามารถทราบได้นะครับ แต่ผมจะใช้เวทีนี้ตรงนี้ บอกผ่านสื่อมวลชนไปว่านะครับ องค์กรนะครับ บริษัทห้างร้านหรือบุคคลหรือคณะบุคคล ที่มีนิติกรรม สัญญาทุกสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม และต้องการดำเนินการตามสัญญาต่อไป นะครับต้องการที่จะดำเนินการตามสัญญาต่อไปนะครับ จะต้อง เข้ามาชี้แจง และเข้ามาพบกับคณะทำงาน ของผม ภายใน7วันนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าท่านไม่มา ชี้แจงนะครับ ที่ผมก็ได้ที่เลขาธิการก็ได้นะครับ ผมจะถือว่าท่านได้สละสิทธิ์ ที่จะทำธุรกรรม หรือทำกิจกรรมใดๆกับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีกต่อไป ผมก็จะไม่ร่วมทำ ธุรกรรมกับท่าน นี่ถือว่าเป็นการ ชี้แจงให้ทราบล่วงหน้านะครับ ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนว่า เมื่อผมประกาศแล้วว่า ผมจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ นี่คือจุดเริ่มต้น นับหนึ่ง แต่ ฝากบอกด้วยนะครับ บรรดาผู้ที่ทำธุรกรรมหรือ มีนิติกรรมกับ สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจ ว่าผมจะ มาลื้อทิ้ง มาโละทิ้งไม่ใช่นะครับ อะไรที่ เคยเป็นมาในอดีตถ้าถูกต้อง ด้วยกฎหมาย ชอบธรรม แต่ต้องเป็นธรรมกับสมาคมด้วยนะครับ เน้นคำว่าเป็นธรรมนะครับ ถ้าเป็นธรรมแล้วไซ เราก็ทำธุรกรรมกันต่อไปได้ แต่ถ้าไม่เป็นธรรม ก็ ว่ากันไปตาม กฎระเบียบข้อบังคับและกฎหมายครับ อยากจะบอกสื่อมวลชนอีกนะครับเรื่องหนึ่งคือเรื่องสถานที่ ตั้งของสมาคม นะครับผมคง ทำอย่างที่เคยพูดไว้ว่า จะย้ายที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในเบื้องต้นนะครับผมได้ประสานกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทย ที่จะขอใช้พื้นที่ อาคารหลังนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อต้องการให้ กีฬาทุกกีฬาเป็นไปตามนโยบายของการกีฬาแห่งประเทศไทยคืออยู่รวมกันณที่นี้นะครับแต่ ในขณะนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยยังไม่สามารถ จัดหรือมอบพื้นที่ให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ผมจึงไปขอใช้พื้นที่นะครับ ที่อาคาร อิสระ1นะครับชั้น2ถนนพระราม4เป็นที่ตั้ง สำนักงานชั่วคราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ เชิญครับท่านใดจะมีคำถาม
ครับแล้วมีเรื่องของศูนย์ฝึก กีฬาที่หนองจอกมันเป็นสมบัติของจังหวัดหรือว่า
อันนั้นเราก็ต้อง ขอทางการกีฬาแห่งประเทศไทยถ้าเป็นสมบัติของการกีฬาแห่งประเทศไทยถ้า เขาให้เราได้เราก็จะใช้ที่นั่น แต่ถ้าให้ไม่ได้ก็ต้องคิดอ่านที่จะ ดำเนินการให้สำเร็จนะครับเพราะว่า 2-3 สิ่งที่ต้องเร่งทำอย่างเร่งด่วนเพราะว่ามันเป็นนโยบายนะครับคือเรื่อง Academy ฟุตบอล เรื่องแรกเรื่อง Academy ฟุตบอลเพราะว่าถ้าเราต้องการสร้างทีมชาติไทย เพื่อไปสู่เวทีโลกให้ได้นะครับเราต้องรีบในสิ่งนี้ผมมีความเชื่อมั่นและก็ ทีมงานผมหรือสภากรรมการผมมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าทีมฟุตบอลไทยจะไป ในเวทีโลก เราต้องมี Academy ซึ่งเป็น Academy กลาง ทำให้ สโมสรฟุตบอลสามารถส่งนักกีฬาเข้ามาฝึก แล้วก็ ผ่านมาตรฐานเดียวกัน วันนั้นถึงจะมีได้ นี่คือความเชื่อของผมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผมเข้ามาทำหน้าที่นี้ ก้าวแรกที่ต้องทำคือทำสิ่งนี้เพราะผมอยากทำให้คนไทยมีความสุข เห็นทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใดก็ได้นะครับมีโอกาสไปสัมผัสรอบสุดท้ายของ บอลโลก ครับ ส่วนเรื่องที่สองที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือเรื่องกรรมการครับอันนี้นะครับผม ลงมาคุมด้วยตัวผมเอง ผมจะตัดสินใจ แก้ปัญหาตรงนี้ด้วยผมเอง ไอ้แบนทีละ 3-4 อาทิตย์ 5 อาทิตย์ 6 อาทิตย์ อย่าฝันครับ เจอคนอย่างผมนี่ ตลอดชีวิต นะครับนี่คือสิ่งต้องเข้ามาแก้เพราะว่าเราปล่อยให้มีเรื่อง ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ กรรมการผู้ตัดสินไม่ได้ ในโอกาสนี้นะครับ เมื่อเข้ามาทำหน้าที่ใหม่ อดีตที่ผ่านมามีอะไร ผม ไม่ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ ผมจะเปิดให้ผู้ที่สนใจอยากจะทำหน้าที่กรรมการผู้ตัดสิน มาลงทะเบียนกับสมาคม และผมจะจัด ทีมงานผู้ฝึกสอน ผู้ที่ให้ความรู้ ความถูกต้องในการทำหน้าที่กรรมการผู้ตัดสินทั้งที่เป็นคนไทย และเป็นชาวต่างชาตินะครับผมนั่งกำกับในฐานะประธานกรรมการผู้ตัดสิน ผมจะ ไปขอ เจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่มีความรู้ เรื่องกรรมการผู้ตัดสิน จาก AFC เข้ามาทำหน้าที่ บริหาร คณะกรรมการ ส่วนผู้ที่ เคยทำงาน อยู่ใน คณะกรรมการผู้ตัดสิน ท่านใดนะครับ คิดว่ายังอยากจะทำงานกับผมเชิญครับเวลคัม แต่ถ้าใครคิดว่าไม่อยากทำงานกับผมก็ bye bye นะครับผมไม่ปิดกั้นผมถือว่าสิ่งที่ผ่านมาเป็นอดีต ทุกคนอาจจะ ดีใจชื่นชมยินดีแล้วก็ขมขื่นกับเวลาที่ผ่านมา แต่นับตอนนี้ต่อไปนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ผมจะทำหรือตัดสินใจทำลงไปนะครับ ผลที่เกิดจากการกระทำหรือตัดสินใจของคณะกรรมการสภากรรมการของผมเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เกิดผล หรือทำให้เกิดผลเฉพาะ สโมสรฟุตบอลที่สนับสนุนผมหรือเลือกผมเข้ามาเท่านั้น ทุกสโมสรฟุตบอล ที่ อยู่ในครอบครัวฟุตบอลจะได้รับเช่นกัน จะได้รับเช่นกันนะครับสิ่งแรกที่ผมทำหลังจากได้รับการเลือกตั้ง ผมได้ สั่งให้ทีมงาน ร่างจดหมาย แสดงความขอบคุณสโมสรทุกสโมสร แล้วก็ เชื้อเชิญให้ทุกคนเข้ามาร่วมสร้าง ความเจริญ รุ่งเรืองให้กับวงการฟุตบอล โดยให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา และคิดซะว่าเราเป็นครอบครัวฟุตบอลเดียวกันเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคนไทยไม่พร้อมใจกันกอดคอกันเดินไปข้างหน้าอย่าหวังนะครับว่าจะเห็นทีมชาติไทยชุดไหนก็แล้วแต่ ไปเวทีโลกได้ครับ เชิญครับ ดีจังครับขอบคุณมากครับ ผมแถลงข่าวเนี่ยไม่ค่อยมีคำถาม